สวัสดีครับ <coughs> พบพ้อกันคือเก่าเด้อครับเด้อ กับสำราญ บ้านนา กับข้าวมื้อนี้กะเปลี่ยนมั่ง เอ้า มากินแบบอีสานอีสานบ้าง บ่แม่นกินนั่นเด้อ บ่แม่นกินเรนเจอร์ได๋ อันนั้นกินบ่ได้ กินมันก็ตายแหละ <coughs> วันอาทิตย์ที่ 26 11 66 เนาะ ลูกชิ้น มีทั้งลูกชิ้น มีทั้งไส้กรอก มีทั้งหนังไก่ เอ้ย มากินกับตำซั่ว อื้อหือ เอ้ย เว้าไปนี่น้ำลายไหลเด้ <coughs> อัดคลิปก่อน ก่อนสิกิน ตำซั่ว โอ้โห ข้าวเหนียวกระสอบหนึ่ง 5 บาท ผักกะหล่ำ โอ้ย เอา บริบทรวมๆ ฟ้าบขึ้นไปเนาะ อันนี้อยู่ในป้อมเด้อ อ้าว เดี๋ยวจะหาว่าขี้ตั๋ว นี่ นี่ ป้อมของยาม <laughs> มีความสุขกับอาชีพของตัวเองเด้อ พี่น้องเด้อ มีหยังแซ่บๆ ก็ลงสู่เบิ่งแหน่ ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย พี่สาวลงอะไรบ้างก็ไม่รู้ หากใครชอบใครนั่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดติดตามน้องหน่อยเด้อ สำราญ บ้านนาครับ เพิ่งหัดทำครับผม